ทุกครั้งที่เล่นเกมอะทุกคนน่าจะต้องยอมให้หมิวตลอด วันนี้ก็เลยจะมีแขกรับเชิญมาช่วยหน้า
เป็นแค่เกมนะ เข้าใจไหมฉันรักเธอเหมือนเดิม
ถ้าเวลาแบบชนะหรือว่าแพ้สามารถ rerun ที่เมื่อกี้น้องออมพูดได้ โอ้ my god ออมไหวไหม เสียงกรี๊ดมาจนถึงนอกห้องเสียงกรี๊ดดังมาก อันนี้ก่อน ทุกคนอย่าไปใกล้ออมนะตอนเนี้ย
สองคนนี้ไม่เคยอยู่ด้วยกัน
โอ้สวยเนี่ย เขาบอกว่าหมิวสวย number one โอ้ไม่จริงเลย หอมมากแบบนี้มาก หอมมากตำตำ
โอ้ยแม่ขางานนี้มีแต่ความป่วนกับพลังความน่ารักล้นจอ พี่ฝรั่งเจอลูกล่อลูกชนของน้องหมวย ทีไรต้องยอมทุกที แต่ครั้งนี้ไม่ธรรมดาเพราะชวนพี่หลิงและน้องออมมาปล่อย energy กันแบบจัดเต็ม บอกเลยว่าทั้งฟินทั้งฮาทั้งวุ่นวายจนเจ๊ไฝต้องขอเปิด react ด่วน เจอกันวันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคมนี้ เวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น ทาง YouTube และแอปพลิเคชัน สาม พลัส และอย่าลืมฟัง react สุดแซ่บต่อได้ในช่องเจ๊ไฝบันเทิงนะจ๊ะ